ไม่ตรงทางเรานะ สิ่งหนึ่งที่นักร้องดีว่าจะไม่ให้ใครหลู่เลยคือ เหมือนเราไปเจอคู่แข่งใช่ไหมไม่ใช่ ถ้าเราอะเวลานักร้องเวลาเราเจอกัน เวลาเรา
We are telling follow whether you start live ดู
ถ้าเราไป battle กับคนที่แบบไม่ใช่สาย
อยู่ๆมันก็ ไลฟ์เองแล้วพอเมื่อกี้มิกแบบกดปิดไลฟ์ใช่ปะ
ไม่ใกล้ๆกันคือ นักร้องสายเนี้ยคือนักร้องที่
มันก็บอกว่า
สายสายแบบสายดีว่า
มันก็บอกว่า
นึกออกปะ
บอกว่าเรายังไลฟ์อยู่อะ
นักร้องดีว่าเนี่ยมันต้องยืนอยู่แบบดูดีเรา
แบบแค่ pause ไว้เฉยๆแต่จริงๆมิกกดปิดไลฟ์ไปแล้วอะ
อยู่นะ มันต้องร้องเสร็จแล้วภาคภูมิใจ
ใครไลฟ์
ดีว่าเนี่ยนะ
มันต้องทำยังไงวะเนี่ย
วงเดียว
เมื่อไหร่จะกดปิดไลฟ์ได้อะ
มันเป็นซุปเปอร์
เราทำยังไงอะ
เป็นทุกอย่าง
ไม่อยากไลฟ์แล้วอะ
อะไรก็ได้แล้วอ่ะตอนนี้กูจะแยกละ
กดปิดไลฟ์แล้วมันไม่เห็นจะกดปิดเลยมันเป็นกด pause ออกไปเฉยๆเมื่อกี้ก็ไลฟ์เอง
อ่ะมึงอยากไปมึงอยากหนีมึงมา มัน
อืม ไม่แล้วบ่นคนเดียวอีกกูนี่ เป็นไรเอ่ย ช่วยด้วย ทำไงอะ ถ้ากดปิดไลฟ์ยังไงอะ
โทรหาใคร
ใครเป็นผู้รู้
แม่งกูอยากจุดธูปหาวิทนีย์ฮิวสตันมึง
อ่าแล้วตอนนี้มินค้างไปอีกโอ้ชีวิต
พี่อนุญาตเปิดกล้องขออนุญาตเชิญมีมีคนหนึ่งที่ผมอยากให้รู้
ไอ้มิกมันเป็นนักสู้
ดีมาก
แล้วกูจะออกยังไงดีเนี่ยตอนเนี้ย
พี่บอยโกศิย
โอ้ยเมนก็ค้าง คือทุกอย่าง
ถ่ายรายการอยู่รบกวนพี่คนนี้ร้อง อาร์ แอนด์ บี ดีมากแล้วผม
กูต้องทำยังไงเนี่ย
ได้อยู่เข้าทีมผมอยากใช้แบบแนะนำให้พี่รู้จักพี่ช่วยทำเขาอะไรเงี้ย
คอมเมนต์ก็ค้าง
แปดศูนย์พี่บอยช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมครับว่าอยู่กับผมดีหรือเปล่า
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยกูด้วยกูจะปิดยังไงดีเนี่ย